ป้อมวิเชียรเลิศหรูจะชูกองลา
ป้อมวิเชียรเกริกฟ้าเกริกฟ้าเกรียงไกร
เราจะอยู่หนใดก็มาเรียน
เราเป็นศิษย์ป้อมวิเชียรผู้ยิ่งใหญ่
แม้ใครได้พันพบประสบพักชื่นชมว่าน่ารักกว่าใคร
นาย Apivit Sonloi เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี นาย Apivit Sonloi เป็นบุตรชายคนโตของนายจำลองสนลอย และนางสาครสนลอย มีพี่น้องรวมทั้งสิ้น สามคน ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดราชบุรี บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ประวัติด้านการศึกษา นาย Apivit Sonloi ได้ศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดด่านทับตะโก ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนด่านทับตะโกราชอุปถัมภ์ ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง และระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม นาย Apivit Sonloi บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และดำรงตำแหน่งครู รวมถึงตำแหน่งครูชำนาญการ ที่โรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรสาคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร โดยมีอายุราชการปัจจุบัน เจ็ด ปี สอง เดือน ยี่สิบ วัน ในช่วงเวลาที่นาย Apivit Sonloi ได้ดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการามนั้น ได้มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังนำความรู้ ความสามารถของตนถ่ายทอดให้กับนักเรียน จนนำรางวัลและชื่อเสียงมายังโรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการามอย่างมากมาย อาทิเช่น ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันร้อยมาลัยดอกไม้สด ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ จังหวัดราชบุรี เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีมาก ประเภทครู ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลโรงเรียนมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์ สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และยังปฏิบัติหน้าที่วิทยากรในโครงการ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา นาย Apivit Sonloi มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยอุดมการณ์และความเสียสละ นอกจากนี้ยังปฏิบัติตนตามกฎระเบียบข้อบังคับ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด โดยยึดถือเป้าหมายสำคัญคือ การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนตามจุดมุ่งหมายของการศึกษา และพร้อมดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนและสังคมต่อไป